คลิปนี้นะฮะเรานะครับก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ Beta Test เหมือนเดิมนะครับเรานะครับก็อยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Stuart นะครับหรือโจ๊กเกอร์เวอร์ชันรีเมคนะครับในคลิปนี้นะครับผมนะครับก็จะมาแนะนำไอเทมแก้ทางพวกสาย mage นะครับเพราะว่าฮีโร่ตัวนี้นะครับเป็นฮีโร่ที่แพ้ทางพวกสาย mage นะครับเราก็จะมาแนะนำไอเทมกันนะครับบอกเลยว่าชิ้นเดียวเอาอยู่นะฮะเอาอยู่ของเซตไอเทมนะครับที่ผมนำมาแก้ทางพวกสาย mage นะครับนั่นคือเซตไอเทมเซตนี้นะครับเซตนี้รับประกันว่าแก้ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าในเซตนี้มันจะมีไอเทมอยู่อันนึงนะครับนั่นคือไอเทมชิ้นนี้ชิ้นนี้ก็จะเป็นไอเทมที่ก็สามารถแก้ทางพวกสาย mage ได้ดีนะครับเพราะว่าชิ้นนี้มันจะบวกทั้ง damage นะครับทั้งตีไวทั้งต้านเวทนะครับแล้วก็บวกวิ่งไวนะครับและเมื่อเรามี เอช พี ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรานะครับจะได้รับโล่ป้องกันเวทอยู่ที่ สองพัน หน่วยเลยนะสูงสุดอยู่ที่ สองพัน หน่วยนะครับบอกเลยว่าเป็นไอเทมที่สามารถแก้ทางได้ดีนะครับพวกสาย mage อะ ที่ผมก็จะมีอาญานะครับมี ในส่วนของอิลูเมียมูราแล้วก็ลิกเตอร์นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะมีสาย mage อยู่สามตัวนะครับนั่นคือดาซี่นะครับมีนาตาย่าแล้วก็อาญานะครับ มาฮะ ก่อนอื่นก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ตรงกลางออกกันอยู่ ถ้าคลิปยาวไปก็จะตัดให้สั้นลงนะครับ มาแก๊งกันต่อเลนกลางบวกกันยับเลยครับ เฮ้ยดาซี่เข้ามาฮะ ไปครับมาเข้าให้ฮะ ปิ้วหนึ่งทีครับแล้วซอยครับซอยแล้วก็ปิ้วหนึ่งทีโอ้ไม่ตายเหรอ แป๊บหนึ่ง รอครับรอ เออได้อยู่ได้ครับได้อยู่ โอ้ยโดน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 โอ้โหเกือบตายอาญาด่วนเลยเพื่อน เฮ้ยมันตามครับมันตามมันตาม ulti อีกสองวิครับอีกสองวิครับเพื่อนมาเข้าให้ฮะ ปิ้วหนึ่งเอ้ยได้โอ้โหได้สองตัวเลยเหรอ ดาซี่โดนไปด้วยนะครับ คุ้มเลยคุ้มเลย โอ้ยแบทแมนมา นึกว่า mid lane เอาดิ โอ้นาตาย่า หน้าป้อมเลยเหรอ ไม่โดนละ เฮ้ยได้อยู่ครับได้อยู่เฮ้ยดาซี่ ulti แป๊บนึง ulti สวนครับป้าบเขาให้ฮะ นี่ครับเอาดิเอาดินี่ไงหนึ่งดอก ulti ของเรานะครับสามารถล้าง ulti ของดาซี่ได้นะ เออ เวลาที่ดาซี่ ulti เราก็ ulti สวนไปเลย นี่ไงนี่ไง อุ้ยโดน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 โอ้โหนิดเดียว ปิ้ว กลับมาเลนกลางกันต่อ ไม่ยอมไปไหนเลยฮะเฮ้ยไอ้ย่าจะตายเพื่อน มาก็ให้ครับโอ้โหมันทันอยู่เหรอ เอาดิเอาดิเอาดิ นี่ไงยิงฟรีครับหนึ่งดอกไม่เหลือ รอครับรอ รอเคนโผล่มาก่อน มาละมาละมาละนี่ไงนี่ไงเอาดิเอาดิฮะมีฟีครับมีฟีครับ มาก็ให้ฮะตายตายครับตายหนึ่งตัวฮะเอาดิ ซอยครับซอยครับซอยครับซอยนี่ไงซอยครับ หนึ่งตัวครับอีกหนึ่งตัว ไม่เหลือ ปิ้ว เอาดีเอาดีเพื่อน นี่ครับ skill สองหนึ่งครับแล้วก็ซอยครับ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 แล้วปิ้วหนึ่งทีไม่เหลือฮะเฮ้ยดาซี่ ulti โอ้โห ผมไม่มีตัว mark อะ ผมว่าลิกเตอร์โดนแน่นั่นไงมาแล้ว นี่ครับไปฟิกดวน มุมนี้อันตรายเลยครับถ้าเจอนาตาย่า ulti อะยกยกทีมแน่นอนยกตีแน่ รอครับตรงนี้รอครับรอรอ รอความพร้อม มาเพื่อนมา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  สวยเพื่อน ปิ้วให้ครับแล้วก็มาครับอืมจะมาแป๊บนึง ขอมาแป๊บเพื่อนมาเขาให้ฮะนี่ไม่เหลือ อยู่จะรอดเลย โดนละลิกเตอร์โดนครับลิกเตอร์โดนลิกเตอร์โดนแป๊บนึงเคลียร์ป้อมฮะ ไป skill หนึ่งพร้อมครับ ปิ้วหนึ่งทีฮะรอมาครับรอมาร์คมาเข้าให้ฮะซอยครับซอยซอยซอยครับเรียบร้อย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวดาซี่กับอาญา ไปไหนดาซี่ไปไหน คิดว่าจะรอดเลยดาซี่เหรออือเอาดิ เอาดิ เรียบร้อยฮะ เอาดิเอาดิเอาดินาตยานาตยาครับนาตยานาตยา นี่ฮะเอาดิตัวนี้ก็ได้ครับซอยครับซอยซอยครับเรียบร้อยฮะ อือนาตยาแป๊บหนึ่ง ไอตัวห้าวนี่ฮะไอตัวห้าว เจอหน้าใครมัน ulti เลยนะ ไม่เลี้ยง skill เลยฮะ นี่ไงนี่ไง เป็นไหน เอาดิเอาดิเอาดิล็อกหลบครับ อือหือมีเกาะครับมีเกาะ มีเกาะจากไอเทมนะฮะมาดิ นี่ฮะโอ้โหไม่ตายเหรอ คิดว่าจะรอดเหรอคิดว่าจะรอดเหรอ นี่ไงครับไม่เหลือ เฮ้ยเคนครับเคนเคนเคนแป๊บนึง ขอนะครับนี่ขอขอนะขอนะขอนะรอครับ ulti ครับอ้าว ฝั่งตรงข้ามยอมแพ้นะฮะ ก็ประมาณนี้ด้วยกันนะครับในการมาแนะนำเซตไอเทมแก้ทางพวกสายเมจนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ